พักฟังเพลงสุดคูณกันก่อนนะคะ เด็กๆจะได้เก่งกันทุกคนไง คราวนี้เรามาต่อกันที่สูตรคูณแม่ 11 กันเลยนะคะ มาเร็วพวกเรา มาเร็วมาเร็ว พร้อมแล้วไปกันเลย
มามามาสนุกกับเพลงสูตรคูณ มาพวกเรามาท่องสูตรคูณกันเถอะ ท่องจำกันไว้ จำให้ขึ้นใจ เราจะได้ไม่ลืม
11คูณ1เป็น 11 11คูณ2เป็น22 11คูณ3เป็น33 11คูณ4เป็น44 11คูณ5เป็น55 11คูณ6เป็น66 11คูณ7เป็น77 11คูณ8เป็น88 11คูณ9เป็น99 11คูณ10เป็น110 11คูณ11เป็น121 11คูณ12เป็น132
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนตื่นหรือยังคะ วันนี้นะคะ ก่อนเรียนเราทำยังไงคะ วิชาคณิตศาสตร์ก่อนเรียนเราก็ต้องท่องสูตรคูณก่อนครูจะทวงทั้งเทอมนะคะ เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ท่องให้แม่น เพราะว่าสูตรคูณเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ทีนี้วันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องของเศษส่วนเหมือนเดิม เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องของความหมายของเศษส่วนไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะไม่ยากนะคะ ในบทป.3 เนี่ยที่เราจะเรียนเนี่ยจะมีอยู่2แบบ คือ เศษเท่ากับส่วนเท่า แต่เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องของส่วนเท่าก่อนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนไม่ยากนะคะ ตื่นกันหรือยังนะป่ะงั้นเราพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนพร้อมกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคือตัวไหนข้างบนหรือข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ตัวส่วนก็คือข้างล่าง ง่ายมากเลย อันนี้นะคะ ถ้ามีส่วนเท่ากันก็ให้พิจารณาตัวส่วนตัวเศษ ตัวเศษก็คือด้านบน เพราะฉะนั้นเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าก็จะมีค่ามากกว่า อันนี้คือหลักง่ายๆเลยนะ ถ้าส่วนเท่า ส่วนคือส่วนที่อยู่ข้างล่าง เท่ากัน นักเรียนก็เปรียบเทียบเหมือนนักเรียนเปรียบเทียบเลขปกติเลย5มากกว่า4 3น้อยกว่า7อย่างเงี้ยเปรียบเทียบปกติเลยนะคะถ้า ให้เปรียบเทียบที่ตัวเศษปกติเลยแต่ต้องส่วนเท่านะส่วนก็คือที่อยู่ข้างล่างนะคะนักเรียนดูนะดูรูปนะคะนักเรียนดูรูปอันแรกนะคะวงกลมเนี่ยเขาแบ่งเป็นทั้งหมด8ส่วน ระบายไป2ส่วนเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน8กับรูปที่2สีฟ้าเห็นไหมคะมี8ส่วนเท่ากันเขาแบ่งเป็น8ส่วนเท่ากันแต่เขาระบายไป4ช่อง เพราะฉะนั้นก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ4ส่วน8ทีนี้นักเรียนดูนะ ส่วนเท่าส่วนคือตัวไหนส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างเลย ตัวที่อยู่ข้างล่างตัวนี้เลย นี่นะคะส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่าง8เห็นไหมคะมีส่วน8เหมือนกันเมื่อมีส่วน8เหมือนกันนักเรียนพิจารณาตัวเศษข้างบนปกติเลยปกติในที่นี้ที่ครูพูดหมายถึงก็2น้อยกว่า4 5มากกว่า1นะคะอันนี้คือการพิจารณาแต่ต้องเป็นส่วนที่เท่ากันนะคะเรายังไม่เรียนเรื่องว่าส่วนไม่เท่าอันนี้ส่วนเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นจากรูปเศษ2ส่วน8ก็น้อยกว่าเศษ4ส่วน8เขียนใส่เครื่องหมายนะคะก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะหรือ กลับกันนั่นแหละก็คือเศษ4ส่วน8มากกว่าเศษ2ส่วน8นะคะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนถ้า ส่วนเท่าเราเปรียบเทียบปกติเลยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันเห็นไหมคะ ส่วน8นำส่วนที่เท่ากันไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันมี8เหมือนกันเห็นไหมคะส่วน8เหมือนกัน ก็เปรียบเทียบตัวเศษด้านบนปกติเลย5เศษ5ส่วน8และเศษ1ส่วน8เพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันคือ8เท่ากันเพราะฉะนั้น5ก็มากกว่า1เพราะฉะนั้นถ้าส่วนเท่านักเรียนไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากมายเลยเปรียบเทียบปกติเลย7ส่วน12เศษ7ส่วน12และเศษ11ส่วน12ส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้น7ก็ย่อมน้อยกว่า11นะคะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนเนี่ยถ้าส่วนเท่ากันเปรียบเทียบได้ตามปกติเลยนะคะเปรียบเทียบปกติเลย นักเรียนลองมาดูแบบฝึกหัดอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ ส่วนเท่ากัน เมื่อกี้เราเรียนเรื่องอะไรส่วนเท่าใช่ไหมส่วนเท่าเพราะฉะนั้น ก็เปรียบเทียบเศษปกติเลยเหมือนจำนวนเลขทั่วไปที่ว่า1น้อยกว่า2นะคะ5มากกว่า4นะคะมาดูข้อ1เขาบอกว่าเศษ1ส่วน4กับเศษ2ส่วน4ส่วนเท่ากันไหมนักเรียนมองซิส่วนก็คือตัวล่างส่วนเท่ากันเห็นไหมคะ ส่วนเท่ากัน ในเมื่อส่วนเท่ากันก็เปรียบเทียบข้างบนปกติเลยเพราะฉะนั้น1มันก็ทำไมกว่าคะ1ก็น้อยกว่า 2นะคะก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าข้อ2ล่ะ เศษ4ส่วน4กับเศษ3ส่วน4ส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นก็เปรียบเทียบปกติก็ได้ว่า4มันทำไมกว่าคะ4มากกว่า3ต่อไป ข้อ3เศษ2ส่วน4กับเศษ3ส่วน4เศษเท่ากัน เห็นไหมไอ้ขอโทษลูกส่วนเท่ากันใช่ไหมคะส่วนเท่ากันเปรียบเทียบปกติก็ได้3 2มันทำไมกว่าคะ2น้อยกว่า3เราข้อ4สิ1ส่วน8กับเศษ3ส่วน8ส่วนเท่ากันนักเรียนจะใส่เครื่องหมายว่าอะไร1มันทำไมกว่า1มัน น้อยกว่า3นะคะต่อมาข้อ5เศษ2ส่วน2กับเศษ1ส่วน2ส่วนเท่าส่วนเท่าส่วนก็คือตัวข้างล่างส่วนเท่ากันก็2มันก็ทำไมคะ มากกว่า1ต่อไปเศษ3ส่วน10กับเศษ4ส่วน10ส่วนเท่า3ก็น้อยกว่า4ข้อ7เศษ3ส่วน6กับเศษ2ส่วน6ส่วนเท่าเปรียบเทียบสิ เดี๋ยวครูจะเฉลย1 2 3ส่วนเท่ากัน3ก็มากกว่า2นะคะ ต่อมาข้อ8เศษ2ส่วน5กับเศษ4ส่วน5ส่วนเท่ากัน ใส่เครื่องหมาย2มันทำไมกว่า น้อยกว่านะคะน้อยกว่า4ต่อมาข้อ9เศษ4ส่วน14กับเศษ7ส่วน14ส่วนเท่ากัน7ก็ น้อยขอโทษลูก4ก็น้อยกว่า7นะคะเพราะฉะนั้น การเปรียบเทียบเศษส่วนถ้าส่วนเท่ากันส่วนก็คือตัวข้างล่าง ส่วนเท่ากันเศษด้านบนเราเปรียบเทียบปกติเลยนะคะเศษด้านบนเราจะเปรียบเทียบปกติเลย ทีนี้ถ้าเวลาเรียงจำนวนล่ะ ก็เรียงปกติเลยนะคะ1นะคะส่วนเท่ากันเนี่ยง่ายที่สุดเลยส่วนเท่ากันนักเรียนก็ไม่ต้องไปสนใจตัวส่วน ก็เปรียบเทียบตัวบนตัวเศษนะคะแล้วถ้าส่วนเท่า เศษเปรียบเทียบเหมือนเลขทั่วไปปกติเลยเศษ3ส่วน5เศษ1ส่วน5เศษ4ส่วน5ส่วนเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเรียงจากน้อยไปมากน้อยสุดก็คือเศษอะไร เศษ1ส่วน5นะคะแล้วก็ มาก็เป็นเศษ3ส่วน5แล้วก็มากสุดก็คือเศษ4ส่วน5นะคะเพราะว่าส่วนเท่ากัน ลองมาทำแบบฝึกหัดอันนี้เขาบอกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน โดยให้เรียงลำดับจากน้อยนะคะน้อยไปหามาก น้อยไปหามากข้อที่1นักเรียนดูนะ เขามีทั้งหมดแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกัน ทั้ง4ช่องเลยทั้ง4รูปเลยเห็นไหมคะ ข้อ1เขาแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกันทั้ง4รูปเพราะฉะนั้นอันแรกเรามาดูก่อน อันแรกได้ว่าอะไร เศษอะไรคะระบายสีไป3ช่องเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเศษ3ส่วนเห็นไหมคะ6เขาแบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกัน รูปแรกก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน6นะคะเพราะว่า4รูปนี้แบ่งเป็น6ส่วนเท่าๆกันรูปที่2ได้ว่าอะไร เศษอะไรคะระบายสีหมดเลย6ช่องก็ต้องเป็นเศษ6ส่วน6รูปที่3ระบายสีไป4ช่องก็จะได้เป็นเศษ4ส่วน6แล้วก็รูปสุดท้ายระบายสีไป5ช่องก็จะได้ว่าเศษ5ส่วน6ทีนี้มาดูเขาบอกว่า เรียงลำดับจากน้อยไปมากน้อยไปมากนักเรียนดูนะ ตัวเศษตัวส่วนเท่ากันหมดเลยในเมื่อตัวส่วนเท่ากันตัวเราก็มาเปรียบเทียบตัวเศษอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นน้อยสุด ก็คืออะไรนี่เลย3ส่วน6ก็ต้องเป็นอันนี้ ต่อมาน้อยลงมาอันต่อมาก็ต้องเป็นอะไรคะ4ส่วน6ก็ต้องเป็นอันจำนวนที่2แล้วก็5ส่วน6เป็นจำนวนที่3แล้วก็จำนวนสุดท้ายคือ6ส่วน6นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการเปรียบเทียบอ้าวต่อมามาดู ข้อ2เขาแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน ทั้ง4รูปแบ่งเป็น8ส่วนนะคะเพราะฉะนั้นส่วนเท่ากันเลยคือ8ส่วนเท่ากัน รูปแรก ระบายสีไปกี่ช่อง5ช่องก็จะเขียนได้ว่าเศษ5ส่วน8นะคะรูปที่2ระบายสีไป3ช่องก็จะได้ว่าเศษ3ส่วน8รูปที่3ระบายสีไป4ช่องก็จะได้ว่าเศษ4ส่วน8และรูปสุดท้ายระบายสีไป2ช่องก็จะได้เศษ2ส่วน8วันนี้เขาบอกว่าให้เรียงจากน้อยไปมาก ส่วนเท่ากันเราก็เรียงเศษปกติเลยน้อยสุดก็คืออะไรคะ เศษ2ส่วน8ก็จำนวนนี้มาใส่ ต่อไปน้อยลงมา เหลือ3 4 5น้อยสุดก็จะเป็น เศษ3ต่อไป4กับ5 4ลงมาแล้วก็รูปสุดท้ายมากสุดก็คือ5จำนวนนี้ นะคะจำนวนที่4เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน8น้อยที่สุดนะคะแล้วก็5เศษ5ส่วน8มากที่สุดต่อไปข้อที่3ข้อที่3เขาแบ่งเป็นกี่ส่วน1 2 3 4 5 6 6ส่วนเพราะฉะนั้นทั้ง4รูป แบ่งเป็น6ส่วนเท่าเท่ากัน นะคะ4รูปนี่6ส่วนเลยเพราะฉะนั้นส่วนเท่ามาดูรูปแรกเศษได้เท่าไหร่ ระบายไป4ช่องก็จะเป็นเศษ4ส่วน6รูปที่2ระบายไปกี่ช่องคะ2ช่องก็เศษ2ส่วน6รูปที่3กี่ช่อง3ช่องก็เป็นเศษ3ส่วน6แล้วก็รูปสุดท้าย5ช่องก็ เศษ5ส่วน6นะคะต่อมา เรียงจากน้อยไปมากเหมือนเดิมน้อยไปมากน้อยสุดส่วนเท่ากันเรียงปกติเลยน้อยสุดก็คือเลขอะไรคะ2เพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน6เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดต่อมา เหลือ4 3 5น้อยสุดก็คือเศษ3ส่วน6ต่อมา4กับ5น้อยสุดก็คือเศษ4ส่วน5แล้วก็จำนวนที่มากที่สุดก็คือเศษ5ส่วน6นะคะเศษ5ส่วน6มากที่สุดเศษ2ส่วน6น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าการเปรียบเทียบเศษส่วน ถ้ามีจำนวนส่วนเท่ากันเราเปรียบเทียบตัวเศษปกติเลยตัวส่วนก็คือตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะตัวที่อยู่จำนวนที่อยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นถ้าส่วนเท่าเราเปรียบเทียบปกติเลยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้ทำหน้า181นะคะ ข้อ2ใหญ่ ข้ออื่นไม่ต้องไปทำมันนะคะข้ออื่นไม่ต้องทำ หน้า181ข้อ2ใหญ่เปรียบเทียบโดยเติมมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างมีทั้งหมด10ข้อ10ข้อเพราะฉะนั้นให้นักเรียนทำข้อ2ใหญ่อย่างเดียวนะคะ10ข้อแล้วก็หน้า183 183นี่ทำทั้งหน้าเลย นะคะ เขาบอกว่าอะไรคำสั่งอยู่หน้า182นะระบายสีแสดงเศษส่วนแล้วก็เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยจากมากไปน้อย นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หัดเปรียบเทียบเศษส่วนโดยที่มีส่วนเท่ากัน ก็ให้ทำแบบหัดนะคะ2หน้าคือหน้า181 81นี่ทำเฉพาะข้อ2ใหญ่มี10ข้อย่อย แล้วก็หน้า183ทั้งหน้าเลยระบายสีเขียนเรียงจำนวนนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมดูแลสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันต่อนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ